สอบ for all for some พี่อู๋เคยบอกว่าใช้หลักการให้แต้มตีตารางดีฮะแสดงว่าหลายคนเอาไปใช้แล้วเข้าใจละหลักการให้แต้มง่ายๆครับเราจะแบ่งเป็นข้อความกับอะไรนะกับแต้ม นะมีเงื่อนไขว่าถ้า for all ล่ะ0แต้ม some ล่ะ1แต้มมีเครื่องหมายเท่ากับ0แต้มถ้าเป็นมากกว่าหรือน้อยกว่าตัวใดตัวหนึ่งพวกนี้พี่อู๋ให้แค่1แต้ม จำเลขง่ายๆฮะ0 1 0 1นะครับไม่ได้ใบ้นะ ครับผมเฮ้ยวันนี้วันที่อะไร1ซะด้วยเฮ้ยไอ้นี่กูไม่ได้ใบ้นะ นะฮะมีข้อแม้ฮะถ้าจริงเนี่ยจำไว้ แต้มสูง ถ้าเป็นเท็จล่ะ แต้มจะต่ำ จริงแต้มสูงเท็จล่ะแต้มต่ำอย่างสูงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร high ต่ำล่ะ low รวมกัน high low ก็ ไม่เอาการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมนะอย่างพี่ในการพนันไม่เล่นเลยเชื่อไหมฮะ ไม่เชื่อพนันกันไหมล่ะจะเอ้ย บอกแล้วการพนันไม่เล่นนะครับพี่นั้นอบายมุขทุกอย่างพี่ไม่แตะต้องพี่หันหลังให้อบายมุขแต่หันหน้าเข้าใส่อวัยวะ ออกกำลังกาย คิดอะไรกันบ้าจริงเชียว นะครับ จากนั้นพิสูจน์ให้น้องดูเพื่อให้น้องเข้าใจเคล็ดวิชามารนะกับลูกศิษย์ลูกหาคราวก่อนเคยเรียนมาแล้วคนที่จดจำได้เป็นเรื่องดีฮะอันนี้ต้องชมใครที่ยังไม่รู้ก็รู้พร้อมเพรียงกันสมมติเวลาน้องเจอ choice 4 choice นะครับดูพี่อูนะฮะเวลาน้องเจอ choice 4 choice นะฮะ ล็อก choice ไว้ก่อน นะ วิธีการให้แต้มดูที่เครื่องหมายสัญลักษณ์เริ่ม ถ้าเราเจอ for some ที่ไหนเราถือว่ามีค่า1แต้มมีมากกว่าหรือน้อยกว่าก็1แต้มมากกว่าน้อยกว่าก็1แต้มรวมกันต่อ3แต้ม choice 2มี for some 1แต้มมีมากกว่าน้อยกว่าก็1แต้มมีมากกว่าน้อยกว่าก็1แต้มรวมกัน choice 2ได้3แต้ม choice 3 for all 0 for all ก็0มีน้อยกว่าก็1มีน้อยกว่าก็1รวมกัน รวมแล้วได้แค่2แต้ม choice 4มี for all 0แต้มมี for all 0แต้มมีเครื่องหมายเท่ากับละ0แต้มโอ้โหอย่างนี้ choice 4ได้เท่าไหร่ฮะ0แต้มแน่นอนแต่บังเอิญโจทย์ถามข้อใดเป็นจริงจริงต้องแต้ม สูงเอาละสิแจ็คพอตแม่ข้อนี้ไม่ธรรมดา หากเสมอกันคือ1กับอะไรฮะ2อย่ารอช้าตัดข้อไหนไปก่อนครับ3กับ4จริงๆข้อนี้ถ้าถามข้อใดผิดน้องรู้ไหมคนฉลาดกาข้อไหนเลย ถ้าถามว่าข้อใดผิดหรือข้อใดเท็จเนี่ยกาข้อไหน สี่เลยเพราะว่าต่ำสุดจริงละใช่แต่ถามจริงปุ๊บถ้าน้องเจอเหตุการณ์นี้มาพี่อูครับมันเสมอกันค่ะไม่ยากต้องตัดสินละ ถ้าเราจะตัดสินระหว่าง1กับ2ข้อใดข้อหนึ่งถูกคนฉลาดคิดกี่ครั้ง มึงอย่างงสิว่าถ้าเหลือ2ช้อยคนฉลาดคิดแค่ครั้งเดียว นะถ้าหนึ่งถูกตอบ นั่นไงว่าแล้ว มันถามช้อยเป็นอะไร จริงมันถามข้อใดเป็นจริงถ้าหนึ่งถูกตอบหนึ่งสิ เริ่มเข้าใจหรือยังฮะเริ่มเข้าใจหรือยังฮะน้องเริ่มเห็นอะไรลางๆหรือยังฮะ อะไรฮะอนาคต เริ่มลางๆแล้วนะอนาคตเราเริ่มนะฮะ ดูฮะบางคนนะใฝ่ฝันโกโตโกต้าโอ้ยมชมชอ ตายออกไป ให้มันใกล้เข้ามาดีว่าจะมาคิดอย่างนั้นเดี๋ยวนะครับนะให้มันดูใกล้เข้ามานิดหนึ่งนะครับผมอ่ะเกิดอะไรขึ้นถ้าเหลือ2 choice คนฉลาดคิดครั้งเดียว choice หนึ่งถูกกา หนึ่งถ้า choice หนึ่งผิด ตอบสองแล้วไปนะไม่ใช่ choice หนึ่งผิดปุ๊บตอบหนึ่งอีกนะฮะเซ็งเลยนะ อ่ะทดสอบระดับน่านไม่ธรรมดา หนึ่งกับสองอันไหนถูก มันเป็นซะอย่างเงี้ยมันเป็นซะอย่างเงี้ย จะเป็นคนสอบไม่ใช่เหรอเอาหนึ่งกับสองอันไหนถูก นะฮะข้อที่ถูกคือข้อที่2เว้ย นะมันเป็นซะอย่างเงี้ยมันจะพูดยังไงอ่ะทำไมข้อหนึ่งถึงไม่ถูก น้องดูข้างในมันเขียนว่าอะไรฮะ x กำลังสองน้อยกว่า4 x น้อยกว่าลบ2คิดช้าๆอย่ารีบ เลขอะไรบ้างในโลกนี้ ยกกำลังสองน้อยกว่า4แล้วน้อยกว่าลบ2ยกตัวอย่างพี่สักตัวหนึ่ง ศูนย์บางคนบอกพี่โอครับศูนย์ค่ะเอาลองดูนะ ถ้าน้องเอาศูนย์กำลังสองน้อยกว่า4ถามว่าจริงไหม จริงกูไม่เถียง แต่ถามว่าถ้าศูนย์น้อยกว่าลบ2นี่จริงหรือเปล่า ไม่จริงเพราะศูนย์ยังไงต้องมากกว่าเลขลบจริงหรือเปล่าครับ มีอีกไหม มีไหม คำตอบคือ ไม่มี เนาะไม่มีเลขอะไรที่ยกกำลังสองน้อยกว่า4แต่ต้องน้อยกว่าอะไรนะลบ2มันไม่มีตัวนี้จริงไหมมันจะไปผิดตัวหลังเสมอจริงไหมเมื่อมันผิดตัวหลังเสมอเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับแสดงว่าช้อยหนึ่งไม่จริง 100% พอไม่จริง 100% ปุ๊บหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะข้อที่เป็นจริงคือข้อที่2ที่2เป็นจริงเพราะว่าเช่น พี่อูให้ x เป็น1ส่วน2มาเลย ถามว่า1ส่วน2มากกว่า0นี่จริงไหม จริง พอน้องแทนค่าลงไปกลายเป็น1ส่วน2หารด้วย1ส่วน2ลบ1น้อยกว่า1นี่จริงไหม อย่างงนะครับเนื่องจาก x เป็นจำนวนจริงคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าจำนวนจริงมีแต่จำนวนเต็มแต่หารู้ไหมจำนวนจริงเนี่ยเป็นเศษส่วนได้ไหมได้1ส่วน2มากกว่า1กรณีแรกถูก1หารด้วย1ส่วน2ลบ1 1ส่วน2ลบ1ได้อะไร ได้ลบ1ส่วน2เอา1ส่วน2ตั้งหารด้วยลบ1ส่วน2เหลือลบ1แจ็คพอตน้อยกว่าอะไรฮะ1ฟอร์ซัมมีข้อดีจริงแค่ อีกละจริงแค่ตัวเดียวเป็นจริงทั้งหมดจบ ผ่านไป ฝากไว้ฮะ